ตั้งนานแล้ว
ประเภท
อืม แก้ให้นะสิซัก สองสามสามอ๊อ เพราะว่าเขาย่างง่าย
เรียบร้อย
เอ้า กินบ่เบิดดอก
กินไปเรื่อยๆแล้วบ่ดี
กินเป็นหมู่กัน
มันหิวแล้วบ่เยอะละ
เปื่อย
มันเปลือง
กินนำกันติวะ ไปกินก็บ่ได้เด้อ ได้พอ อุตส่าห์เผาเขาน่ะ เผาเองนะทุกคน กินผัก
กินเฟะกัน
บ่ได้ติดแม่นบ่
บ่ได้กินแต่ขาดบ่ได้
ใจสด
บ่ได้กินแต่ขาดบ่ได้
กินกาแฟหลายนอนบ่หลับ ถ้ามีคนมาเราสิซื้อกาแฟมา ให้ทางบ้านซื้อกาแฟมาฝาก กาแฟลาว อืม ล้างอะไรแล้วสิล้างเอง
มันเกี่ยวก็แม่ เออเกี่ยว ดอกสันกบดอก
ตอกสันบ่ได้ล้าง
ขนาดเดี๋ยวเขาเจาะ ที่เจาะไปสมอง
ใส่กาแฟมาบ่นะ
เจ้าบ่จะใส่ข้าวมึง
<coughs> ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ
โอ้ ย
ของ
เห็นแต่เกิดมาอยู่เบิ่งตัวนี้
ของลาวอะ
เคยละเคยละเพื่อน
คือมีตัวภาษา
โอ้ยเนาะ ซื้อจากนี่ตัวภาษานั่นไม่ได้ซื้อกาแฟ
อิหยังกาแฟถึงใจจาก ผู้เพีย
บริเวณ
บริเวณ
ขนาดเขาไม่อ่านออก
แม่น
ขนาดคนที่เขียนไม่อ่านออก
บ่ฮู้ว่าสิผิดเขาหรือบ่เนาะ
ฮะ
ของเขาอะ
ของเขาเนี่ยของเขาต่อ ของเขาอยู่ของเขาแล้ว ของเขาก็สร้างมา
สบายดีสุผู้สุคนเนาะ หมู่ว่าสิมาหา บ่เห็นมาจักเทื่อ ส่งหยังวะ ส่งโลเคชันไป บ้านนานะ มาก็ตอนว่างว่างตอนบ่ว่าง สิได้ต้ม สิได้ก้อยซี้นให้กิน
ความจริงใช่
คันว่ามา
เฮ้ย
ทีมงานนะ
คุณอะ
สิได้ไปก้อยซี้นอยู่พู้นแหละ ทางฝั่ง อืม กินข้าวแล้วบ่น่ะ เสียดายปลากินข้าว